สวัสดีครับ วันนี้ผมน้องนุหนูตาแพนครับ วันนี้จะพามาทำแผลต้นทุเรียนด้วย นักฆ่าสีชมพูอ่าโค้ทเตอร์ของเราเองครับผม อันดับแรกก็ เริ่มจากการขูดก่อนนะครับผม ขูดแผลเนาะ ครับ นี่ครับหลังจากเราขูดแผลเสร็จเรียบร้อยแล้ว วิธีใช้ง่ายนิดเดียวครับเขย่าเขย่าแล้วก็ฉีดเลยครับ ฉีดไม่ออก ครับผมหลังจากเราขูดแผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราก็วิธีใช้ง่ายนิดเดียวครับ เขย่าขวดนิดนึง แล้วก็ฉีดตามแผลที่เรากรีดไว้ได้เลย ถากไว้ก็ ฉีดไล่เลยครับ สมชื่อนักฆ่าสีชมพูครับ ฉีดออกมาแล้วยาจะเป็นสีชมพู นักฆ่าสีชมพู ครับ ประมาณนี้ครับผมเรียบร้อยแล้วเพียงไม่กี่นาที ยังไงก็ขอฝากโค้ทเตอร์ไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ